สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมอีกครั้งในช่อง Axis creator นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง ตัวดูดอากาศนะครับ เป็นพัดลมดูดอากาศ
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ
วัดแค่รูในนะ
เป็นโมเดลรุ่น วี ดี หนึ่งศูนย์ แซด สี่ ที นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการติดตั้ง จะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ปลายท่อตัวนี้จะเป็นปลายท่อขนาด สี่ นิ้วนะครับ ปลายท่อเป็นสแตนเลส สี่ นิ้ว ส่วนตัวนี้ที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นเฟกนะครับ เฟกอ่อนสำหรับต่อ ด้านอากาศออก พอเราดูดอากาศด้านในก็ ผ่านท่อตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ท่อตัวนี้ก็ขนาด สี่ นิ้วเหมือนกัน ก็จะต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมีตัวแคมป์สำหรับล็อก เพื่อไม่ให้หลุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างเขาต่อกันยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกช่างเขาจะวัดขนาด แล้วทำการเจาะนะครับ เจาะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ของเราดีอย่างหนึ่งคือของเราจะเป็นแผ่นเรียบนะครับ จะเจาะง่าย ตัดเป็นสี่เหลี่ยม ที่เหลือตัวอื่นเนี่ยส่วนมาก แขวนไว้เฉย
แขวนไม่เฉยนะพี่
อ่า
แล้วตัดเข้ารูใน แล้วก็ยิงน็อตยึดเกียร์ฝ้ารูนอก
ตอนยิงนี่กลัวจะทะลุฝ้า
รู้เลย
กัน
ขั้นตอนต่อไปช่างก็ได้ทำการต่อสายไฟนะครับสายนี้เราใช้สาย
ขณะนี้
สองคูณสองจุดห้านะ
ลูกพี่ยืนมองอยู่สั่งลูกน้อง
แล้วก็จะมีสายกาวอยู่เส้นหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวดูนะช่างเขาจะต่อยังไงนะครับ
อืมพอก่อนไอ้พอแล้วใส่แค่นี้เองอันนี้ไป เอไป ได้ได้เงินมาบ้างยังครับพี่แอ
ยังครับผม
มันต้องถึงเท่าไหร่ถึงเริ่มได้
อืม ต้องผ่านกฎของเขาก่อน ร้อยร้อยกาวด้วย
แล้วเราก็ปอกสาย น่าจะได้อยู่นะต่อ ต่อลองดิ เอา กดไปเลย น่าจะเป็น
อ่าหลังจากเราปอกสายไฟเสร็จแล้วด้านในมันจะมีตัว
เข้าไหมกดเข้าไปเลย
เป็นตัวบล็อกสำหรับเสียบสายครับดันเข้าไปให้สุดเลย
กดง่ายนะ
ดันให้แน่นเลยนะครับ ตามที่ช่างเขาทำให้เราดูเห็นไหมครับ
ต่อ รอบสามอีกแล้ว
เรียบร้อย
ครีมย้ำสิครับ ก็ดันให้หางปลามาด้วยเอ้าตัดไปต่อ ครีมย้ำมา รอบสาม
น็อตร้อยอยู่ในอันนั้นใช่ไหม
แงบไปเลยครับ
น็อตร้อยอยู่ในรัง
อันนี้จะเป็นบล็อกด้านในนะครับ
นี่เสร็จตอนนี้ของพี่แอร์
ที่ช่างเขาได้ต่อสายไฟเข้าแล้ว
เสนอใหม่
ต่อไปก็ อันนี้เป็นสายกาวนะครับ ต่อขั้วสายกาว
ครีมย้ำแม่งครีมย้ำหางปลาก็หลายแบบเหลือเกิน
สายกาว สายกาวที่สำคัญนะครับผม คนใช้ไม่เป็นไรครับแต่คนซ่อมอันตราย <laughs> เคยเจอนะครับสายไอ้สายกาวนี่รู้ป่ะเสียบไว้ตรงไหน โครงหลังคาเหล็กบ้าน
โอ้โห
พระเจ้าช่วยกล้วยหรือปิ้ง ทีบาร์เอาสายกาวเสียบเอาไว้อะ เคยไปซ่อม ดูความหล่อของช่างผมซะก่อน
ร้อนมา
ตั้งไม่น่าถึงแล้ว
ตั้งไม่น่าได้ ตั้งไม่ได้ต่อ
พอดีครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
พ่อ
เห็นไหมครับ หลังจากติดตั้งเสร็จหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็ทำการติดตั้งเองได้นะครับผม ถูกอกถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ